นี่
เอ้า หัวหน้ามาแล้วเหรอ
เอ้ย บอส
บอสอะฮะ
สวัสดีครับบอส
สวัสดีครับ
สวัสดีจุกกู้
สวัสดีครับบอสสวัสดีครับ
เฮ้ยบอสยิ้มแล้วไอ้เหี้ยบอสได้ไปได้ดีแล้ว
บอสวันนี้อารมณ์ดีอะบอส เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
โอ้เครียดงานเครียดงานตั้งใจพิมพ์งาน งานงานงาน
นี่พวกคุณ มันไม่ใช่เวลามา
ได้ครับ
เล่นแล้วนะ ที่ผมบอกก่อนนะวันนี้ เรานัดลูกค้ามา pitching งานนะ แล้วผมบอกว่าคุณก่อนเลยนะว่างานนี้สำคัญมาก เพราะบริษัทของเราอ่ะขาดทุนมา3 ไตรมาสติดแล้วนะ
โอ้นัด pitching งานนะฮะ
ใช่
pitching งานนี่เหมือนพีทองเจือไหมฮะ
ใช่ครับ
มึงนี่มันสุดๆไอ้เหี้ยหัวคมแม่งหัวโคตรเร็ว
อะไรครับผมจริงจังครับผมซีเรียสครับหัวหน้าครับ
จริงจังกันหน่อยเพราะว่าถ้าไม่ได้งานนี้นั่นหมายความว่า
ครับผม
บริษัทเราเจ๊งได้นะ
อุ้ย
งั้น ลองให้อุ่นซ้อม present ก่อนไหมฮะบอส
ได้มาผมขอแบบจริงจังเลย
ได้แล้ว
จริงจัง
อ้า
เฮ้ย
มาแล้วนี่องค์ยิงจังเขาลงแล้วฮะ
เสด็จ
แหมมีนัดมุกกันด้วย ไอ้เหี้ยซิทคอมเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยฮันบอกสเลดสเลด
เฮ้ยจริงจังดิวะ
จริงจังกันหน่อย
เราจะต้อง pitching งานเพราะฉะนั้นเราซีเรียสกันหน่อย
กระโถนไหม
กลืนแล้ว
เฮ้ยกลืนเสลดเหรอ
กลืนกระโถน
ไอ้เหี้ย พวกมึงอัจฉริยะ ไอ้สัตว์
จริงจังสิครับทุกคน
จริงจัง
เดี๋ยวลูกค้าเขาต้องมาแล้วนะครับทุกคน
จริงจัง จริงจังแบบไหนนะ
จริงจังไม่ใช่จริงโจ้
จริงจังไม่ใช่จิงโจ้
ไม่ใช่จริงจ้า
เนี่ย
กูอะไอ้สัตว์มาไม่บอกสคริปต์ จริงจังจอมเขียน
พอละ
ครับ
พวกคุณนี่มันไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวถึงเวลาผม present เองนั่งเฉยๆคอย support ผมพอ
ได้ครับ
อะใครก็ได้ไปตามลูกค้ามาคนนี้
ผมเองฮะ
ไป เฮ้ย
เฮ้ย
เชิญครับคุณลูกค้าเชิญนั่งนี่เลยครับ
นี่เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้
อันนี้ถ่ายอยู่หรือเปล่า
สวัสดีครับคุณลูกค้า
แล้วมึงร้องไห้ทำไมอ่ะ
ฮะผมไม่ได้ร้องไห้ผมจริงจังอยู่แล้วผมเนี่ยไม่ได้จริงจังธรรมดาด้วยนะครับ
จริงจังอะไรครับ
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
งั้นผมขออนุญาตเริ่มแบบจริงจังนะครับคุณลูกค้า
เชิญครับเชิญครับ
โอเคครับโปรเจกต์ของเราในวันนี้นะครับเท่าที่ดูตามสไลด์เนี่ย เราจะ ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของการชาร์จรถ EV EV ครับหยอกครับ EV ครับ EV ครับตามจุดต่างๆหลายที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครหรือว่าในต่างจังหวัด ครับผม
ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีหัวหน้าผมพูดไม่ค่อยถอกฮะ
ถูก บอกให้จริงจังไงบอกให้จริงจังไง ซึ่งตอนนี้นะครับ เราเนี่ยได้มีการเริ่มกันแล้วนะครับ ที่แรกนะครับเราเริ่มกันที่ พัฒนาการครับ แล้วเราก็จะไหลกันไปนะครับตามศรีนครินทร์นะครับออกไปบางนาวนกลับเข้ามาสุขุมวิทนะครับผมวนกลับมาที่คลองตันและเข้าไปที่ ทองหล่อเลยครับ ฝั่งนู้นไม่มีอะไรเลยฮะ ฝั่งนู้นไม่มีอะไรเลยฮะ
กำลังงงนิดนึงครับ
ทำไมฮะ
ว่าถ้าคลองตันแล้วไปต่อไงฮะ คลองตัน
คุณอย่าพูดตลกสิครับ
ครับ
เดี๋ยวลูกค้าจะไม่ซื้องานเอา
บอสนะ
ครับ
แต่ต้องซื้อเครื่องคิดเลขใหม่ฮะ
ทำไมฮะ
เครื่องนี้คิดเกินเพื่อนครับคิดเกินเพื่อนครับ ไม่ดีเหรอไม่ดีเหรอ
คุณลูกค้าสังเกตไหมครับทำไมพวกเราทุกคนรวมไปถึงลูกค้าเนี่ยถึงไว้หนวดกัน
ทำไม
ไม่ได้สังเกตเลยครับ
เพราะว่าเคยไว้ใจและเจ็บปวดนะครับ
มีอะไรเหลือไหม
ผม
ครับ
ยังไม่ได้ฟังคุณอาร์ต present เลยนะ
เมื่อกี้อุ่น present แล้ว
ใช่
โอ๊ต present แล้ว
ครับ
CEO เหลือคุณอาร์ตแล้วฮะ
เดี๋ยวมันมีอีกโปรเจกต์หนึ่งก่อนครับเดี๋ยวค่อยเป็นเนี่ยของผมค่อยมาแล้วโอ้โหอันนี้แรงเลย อันนี้นั่งไม่อยู่เลยครับใช่
ให้มันจริงนะครับ
ใช่ครับใช่ครับอีกโปรเจกต์หนึ่งอะไรนะครับบอส
อีกโปรเจกต์หนึ่ง
ครับ
ทางด่วนไหมฮะ
ทางด่วนนะ
ทางด่วนฮะ
ทางด่วนฮะ
จริงๆแล้วเราจะทำทางด่วนเข้ามาในทางลูกรังแต่ว่าทำไปแล้วกลายเป็นทางลูกเราเฉยเลยครับ
ทางลูกเรา
จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ผมยังไม่
ซื้อ
ค่อย
งั้นผมขออีกหนึ่งได้ไหมฮะผมขออีกหนึ่ง
ผมอยากฟังให้แบบคน present ให้มันครบอะครับ
เหลือคุณอาร์ตฮะเหลือคุณอาร์ตฮะเหลือคุณอาร์ตฮะ
ให้คุณอาร์ตดีกว่า
คุณอาร์ตคุณลองเปิดคอมแล้วก็
เรื่องของทางเรื่องของที่ชาร์จแล้วเนี่ยฮะมันก็มีหลายๆอย่างที่มันต้องเพิ่มเติมในบริษัทเราอีกนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ขอบคุณนะด้วย
คุณลูกค้าครับ
ครับผม
คุณลูกค้า เริ่มสนใจหรือยังฮะ
ไอ้ไม่ได้ลูกค้าได้ยังไง ลูกค้าเรา
ผมต้องบอกพวกคุณก่อนว่า
ครับ
ผมก็อยู่ในวงการมานานนะครับแล้วก็ ผมไม่เคยเจอการ present แบบนี้เลย
อุ้ย แล้วถ้าแบบนี้แล้วเหมือนผมเห็นลูกค้าไม่ยิ้มเลยหน้าเครียดตลอดเลยแบบนี้โปรเจกต์พวกเรา พอจะผ่านไหมฮะ
ผมซื้อครับผมซื้อครับ
โอ้ย แล้วทำไมคุณลูกค้าถึงซื้อฮะ
ผมซื้อตั้งแต่ตับห่านแล้วครับ
อุ้ย
ตับห่าน
ตับแรกสิเหี้ยมึงบอกตับแรกแล้วเลยเฮ้ย โอ้โหไม่เลยเซ็งว่ะ
โอ้ชอบกินฟัวกรา ก็ถือว่าพวกผม present งานผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ผ่านซะยิ่งกว่าผ่านครับผม
โอ้โหยินดีครับ
โอ้ยสุดยอดเลยตับห่าน
ยินดีด้วยยินดีด้วยผมอยากจะมาอยู่ในบริษัทพวกคุณได้ไหมครับ
ยินดีด้วยครับ อ๋อได้เลยฮะได้เลยฮะ พอดีพนักงานคนนี้ลุกไม่ไหวอะฮะ
อ๋อ
ลุกไม่ไหวอะฮะ
ชัก shake hand ตรงนู้น
ครับผมฉะนั้นเมื่อเราขายโปรเจกต์ผ่านแล้วเราไปทานข้าวหน่อยครับทุกคน
ไปครับไปครับ
ไปครับไปครับเราทานอาหารกลางวันกันได้ครับเดี๋ยวผมพาไปกินไก่ย่าง5
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสำหรับวันนี้ครับโปรเจกต์ยิ่งใหญ่มากครับ
ดาว เชิญครับคุณลูกค้าเชิญฮะเชิญฮะอ๋อขอนี้ขอนี้ขอนี้
แม่ตลกตลอดเลย
โอ้โหลูกค้าตลกกับเราอีก